เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าการตั้งโซ่นะเราต้องตั้งกันยังไงนะครับอุปกรณ์ต้องใช้อะไรบ้างนะฮะ อุปกรณ์อย่างแรกคือต้องมีสแตน มาสแตนตั้งรถ คนเดียวตั้งได้ไหมตั้งได้ถ้าเราทำได้นะ นี่ครับสแตนตั้งรถก่อน อุปกรณ์อย่างที่สองมีอะไรบ้างครับฟิล์มดูดิ
แจเบอร์27
เบอร์27นะครับแล้วก็ ไขฝั่งนี้ ก่อนอีกข้างหนึ่งคืออะไรครับคีมล็อก คีมล็อกนะฮะโอเค ทีเราทำการขัน อันนี้คือเราหมุนอะไร
ตัวล็อก
ตัวล็อกเอาให้มันตรง เราจะดูยังไงว่าให้มันตึง
จับ
อ๋อคอยจับ อย่างนี้เราจะดูยังไงว่าสองข้างมันเท่ากัน
มีขีดบอก
อ๋อมีขีดบอกอยู่นะฮะ ดูขีดนะครับเราจะเห็นขีดที่ตัว เบ้านี่นะครับจะมีขีดอยู่ตรงนี้ ทั้งสองข้างนะ โฟกัสไปอันนี้ครับมีขีดตรงนี้อยู่ นะครับ ทั้งสองข้าง ข้างนี้ก็เหมือนกัน
ระวังโซ่ขาดนะครับ
อันนี้คืออาการของโซ่ที่มันเสียนะฮะก็ ลูกค้ามาลอง ซื้อสเปรย์ฉีดโซ่ดูก่อน โอเคครับหลังจากเราตั้งโซ่เสร็จนะฮะให้ตรงกันทั้งสองฝั่งแล้วก็เรากลับมาขันที่เดิมนะ ให้มันแน่น ต่อไปนะครับจะเป็นการล้างฉีดโซ่ก่อนนะฮะแต่จริงๆแล้วนะก่อนฉีดโซ่นะผมขอแนะนำว่าให้ล้างก่อนให้ซื้อชุดสเปรย์ล้างแล้วก็เอาไปล้างรถเรียบร้อยนะครับ แล้วค่อยมาฉีดเพราะถ้าไม่อย่างนั้นเนี่ยการเคลือบแบบนี้เป็นการเคลือบฝุ่นไปในตัวนะฮะ แต่นี่ลูกค้าขอแค่ใช้งานก่อน โอเคครับเรียบร้อยครับผมก็วิธีขั้นตอนการตั้งโซ่ง่ายๆนะฮะแล้วก็การฉีดโซ่แบบง่ายๆแค่มีสแตนเป็นตัวช่วยนะครับทุกอย่างก็จะง่ายขึ้นครับผมสวัสดีครับ